ดาวในดวงใจวันนี้พบกับดาวในดวงใจที่ใครหลายๆคนคิดถึง อดีตดาราสาวสุดแสนจะเซ็กซี่ ชื่อดังของวงการหนังไทยอีกท่านหนึ่ง แล้วภาพยนตร์เรื่องงูผีเนี่ยนะคะเป็นที่กล่าวขวัญกันมากๆเลย พี่ปริมเนี่ยแสดงได้คือโป๊เปลือย
ค่ะก็คงจะมีอยู่ฉากหนึ่งมั้งที่ว่าเหมือนกับว่าเราแก้ผ้าหมดถอดหมดทั้งตัวอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ใช่ไหมแล้วก็กับมิตรชัยบัญชานี่ที่มันดังว่าตรงนี้
เริ่มจากบทนางเอกจนพลิกผันมาเล่นหลายบทบาทฉายาเซ็กซี่สตาร์ เป็นสิ่งที่หลายๆคนสนใจมากคือคำว่าเซ็กซี่สตาร์
ตอนนั้นไปถ่าย โฆษณาใส่ชุดบิกินี่
ค่ะ
สมัยก่อนนั้นซึ่งไม่มีใครที่จะกล้าใส่ชุดบิกินี่
ใช่
เป็นคนที่ คนแรกมันก็ว่าได้ค่ะที่ถ่ายออกไปแล้วทีนี้ผู้สร้างหนังมั้งคะเขาคงเห็นก็บอกเอ๊ะคนนี้นี่มีแววที่จะมา เป็นดาวยั่วดาวโป๊ในสมัยนั้นนะฮะเขาเรียกกันนะฮะ
ติดตามเรื่องราวความประทับใจครั้งนี้ได้ ในรายการดาวในดวงใจทางช่องเพลินทีวีทุกนาทีมีความสุขที่หมายเลข10ที่นี่ที่เดียว